สวัสดีค่ะ มา มากินอาหารเช้านำกันค่ะ เบียร์เคนมุนสลีจ้า เบียร์เคนมุนสลีจ้า นี่ค่ะนี่ เบียร์เคนมุนสลีจ้า มากินนำกันจ้า เปิดเบิ่งยายสิเปิดให้เบิ่ง มันเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่นี่คืออาหารเช้า อาหารจานด่วนโอ้แม่นโอ้ขอโทษขอโทษอาหารด่วนๆค่ะ นี่อาหารด่วนๆนี่ มันสิมีกล้วย มีแอปเปิลมีหลายๆอย่างอยู่ในนี้มีมีวิตามินหลายอย่างเด้อค่ะเด้อในนี้เนาะ มากินนำกันจ้า มีวิตามินหลายอย่าง กินแล้วอยู่ท้องจ้า มีพลัง มีพลัง กินแล้วอยู่ท้อง มีพลังจ้า นี่เบียร์เคนมุนสลีจ้า นี่ค่ะ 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 อืมแซ่บแซ่บจ้าแซ่บแซ่บจ้า ของสปรุงลี่จ้าแซ่บจ้า หอมหอมหอม หวานหอมอร่อยนะคะ เหมาะสำหรับผู้เฒ่าบ่มีแข้วจ้า ผู้เฒ่าบ่มีแข้วสำบายเลยจ้า กินยามมื้อเช้า ทีเดียวทีเดียวลงเลย แซ่บๆจ้าแซ่บๆจ้า กินแล้วก็มีแรงค่ะ กินแล้วก็มีแฮง กินหมดนี่เกือบอยู่ได้เกือบหมดมื้อแล้วนี่ พลังหลายจ้ะ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ในด้วยจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยายในด้วยจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ